ความรู้สู้โควิด -19 ตอนมารู้จักโควิด -19 กันเถอะ โห นี่มันคืออะไรเหรอครับครู น่ากลัวจังครับ
นี่แหละค่ะ คือเชื้อโรคตัวใหม่ที่กำลังแพร่ระบาดหนักทั่วโลกตอนนี้ ค้นพบครั้งแรกที่เมืองอู่ฮั่น ประเทศจีน และตอนนี้แพร่ระบาดมาถึงประเทศไทยแล้ว เชื้อโรคใหม่นี้มีชื่อว่าโคโรนาไวรัสหรือโควิด -19 ค่ะ
เชื้อโรคตัวใหม่นี้เป็นยังไงเหรอครับครู
เจ้าโคโรนาไวรัสหรือโควิด -19 นี้เป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง มีรายงานว่าสามารถติดได้ทั้งคนและสัตว์ มีหลายสายพันธุ์ แต่ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ทุกวันนี้ เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ค้นพบล่าสุดเมื่อปี 2019 หรือปีพ.ศ. 2562 นี่เอง ลักษณะของตัวเชื้อไวรัสจะเป็นตัวกลมๆ มีปุ่มรอบตัวคล้ายมงกุฎจึงได้ชื่อว่าโคโรนาที่แปลว่ามงกุฎ โดยมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าโคโรนาไวรัส 2019 หรือโควิด -19 ซึ่งเลข 19 ก็มาจากปีคศ 2019 ที่ค้นพบเจ้าเชื้อนั่นเอง เจ้าโคโรนาไวรัสตัวนี้แหละที่ทำให้เด็กๆทุกคนไม่สามารถจะออกไปไหนมาไหนได้ตามปกติเหมือนเดิม โดโดรู้ไหมว่าเพราะอะไรเราถึงไม่สามารถที่จะออกไปไหนมาไหนได้ตามปกติในช่วงนี้
เพราะว่าจะทำให้เราจะติดเชื้อโรคใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วครับ เก่งมากเลย โคโรนาไวรัสติดต่อได้ง่ายมาก เนื่องจากเชื้อไวรัสชนิดนี้สามารถลอยอยู่ในอากาศได้สักระยะหนึ่ง และเมื่อเข้าสู่ร่างกายคนเราจะอยู่ในน้ำลาย เยื่อบุในปาก จมูก หรือตา โดยเชื้อจะแพร่กระจายภายในร่างกายในระยะ 14 วัน ก็จะทำให้เราแสดงอาการป่วยออกมาค่ะ
ครูครับ แล้วถ้าติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จะมีอาการยังไงครับ
หลังจากได้รับเชื้อภายใน 14 วันแรก อาการเริ่มแรกจะมีอาการเหมือนเป็นไข้หวัด มีไข้ ไอ เจ็บคอ เหนื่อย อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ อาจมีอาการถ่ายเหลว ท้องเสียร่วมด้วย หากมีการติดเชื้อเป็นระยะเวลานานเกินกว่า 14 วัน และยังไม่ได้รับการรักษา เจ้าเชื้อโควิด -19 นี้ก็จะแพร่กระจายมุ่งตรงไปที่ปอดทันที ทำให้มีอาการรุนแรง หายใจหอบเหนื่อย และถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ
โว้า ฟังแล้วรู้สึกปวดหัวเลยครับคุณครู ผมติดแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ทุกคนมีโอกาสติดเชื้อได้ค่ะ ถ้าเราไม่ป้องกันตัวเอง แต่อย่าเพิ่งตกใจไป โดโดตั้งใจฟังคุณครูนะคะ ถึงแม้เชื้อโควิด -19 จะติดต่อกันง่าย แต่เราก็สามารถป้องกันได้ค่ะ เดี๋ยวครูจะช่วยให้โดโดเข้าใจเกี่ยวกับเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 มากยิ่งขึ้นนะคะ